หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 15 ฤๅษีไพร ตอนที่ 4 ในช่วงวันต่อๆมา พระองค์ค่อยๆเริ่มเสวยพระกยาหารและน้ำตามปกติ บางคราวสุชาดานำอาหารมาถวาย บางคราวพระองค์ทรงบาตร เสด็จออกภิกขาจารในหมู่บ้าน และทรงกระทำจงกรม ณริมฝั่งแม่น้ำเป็นกิจวัตรประจำวัน เวลานอกจากนั้น ทรงประทับนั่งภาวนา ทุกสนธยายามพระองค์เสด็จลงสงในแม่น้ำเนรัญชรา ทรงสลัดทิ้งประเพณีการปฏิบัติและคัมภีร์เก่าทั้งปวง เพื่อแสวงหามรรคด้วยพระองค์เอง ทรงหันกลับมาหาพระองค์เอง เพื่อเรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลวของพระองค์ โดยมิทรงลังเลพระทัยที่จะใช้สมาธิภาวนา เป็นเครื่องบำรุงหล่อเลี้ยงจิตและกายให้สดชื่น อารมณ์อันสงบและเบาสบาย งอกงามเบ่งบานขึ้นภายในพระองค์ พระสิทธัตถะมิทรงปิดกั้นพระองค์ หรือหลบหนีจากความรู้สึกและการรับรู้ที่เกิดขึ้น แต่จะทรงดำรงพระสติมั่น เพื่อเฝ้าดูเจตสิกเหล่านั้น ในขณะที่มันเกิดขึ้น พระองค์ทรงละเลิกความปรารถนาจะหลีกหนีออกจากโลกของปรากฏการณ์ และเมื่อทรงหันกลับมาหาพระองค์เอง ก็ทรงพบว่า พระองค์ได้ปรากฏอยู่ในโลกของปรากฏการณ์อย่างสมบูรณ์ ลมหายใจห้วงหนึ่ง เสียงนกร้องครั้งหนึ่ง ใบไม้หนึ่งใบ แสงดวงอาทิตย์รังสีหนึ่ง ปรากฏการณ์เหล่านี้อาจใช้เป็นอารมณ์ภาวนาของพระองค์ได้ พระองค์ทรงเริ่มเห็นว่า กุญแจไขสู่ความหลุดพ้นนั้น มีอยู่ในแต่ละห้วงลมหายใจ แต่ละก้าวย่างในกรวดแต่ละเม็ดตามทางเดิน พระสมณโคดมทรงเลื่อนจากการวิปัสสนาในกาย กายานุปัสสนา สู่การวิปัสสนาในความรู้สึก เวทนานุปัสสนา จากนั้นก็เลื่อนสู่การวิปัสสนาในการรับรู้ จิตตานุปัสสนา รวมทั้งในความคิดทั้งปวงที่เกิดดับในจิตใจของพระองค์ ธรรมานุปัสสนา ทรงเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของกายและจิต แต่ละเซลล์อณูของร่างกายบรรจุไว้ด้วยมวลปัญญาแห่งจักรวาล ทรงมีพระประสงค์เพียงหยั่งลึกลงในอณูแห่งฝุ่นธุลี เพื่อแลเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของจักรวาลทั้งมวล ด้วยว่าฝุ่นธุลีนั้นเองคือจักรวาล หากฝุ่นธุลีไม่มีอยู่แล้วไซ จักรวาลก็ไม่สามารถดำรงอยู่ต่อไป พระสมณโคดมได้ก้าวพ้นจากความคิดเรื่องอาตมัน หรือตัวตนเอกเทศ ทรงตระหนักว่าพระองค์ถูกครอบงำด้วยมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับอาตมัน ซึ่งสอนไว้ในพระเวท ในความเป็นจริงนั้น สรรพสิ่งย่อมปราศจากตัวตนเอกเทศ ความไม่มีตัวตนหรืออนัตตมัน คือธรรมชาติของสัตภาวะทั้งมวล อนัตตมันมิใช่คำที่ใช้อธิบายสภาวะอย่างใหม่ แต่เป็นเสมือนสายฟ้าผ่า ทำลายมิจฉาทิฏฐิทั้งปวง เมื่อทรงถืออนัตตมันเป็นศัตราวุธ พระสิทธัตถะ ทรงเปรียบประดุจจอมทัพ ผู้ชูพระแสงดาบแห่งวิปัสสนาญาณอันคมกริบ ในสมรภูมิแห่งการบำเพ็ญตบะภาวนา ทรงประทับนั่งภายใต้ร่มอัสสัตถพฤกษ์ ตลอดวันตลอดคืน ยามนั้นเอง ความตื่นรู้ระดับใหม่ได้โพล่งขึ้น ภายในตัวพระองค์ ประดุจดังแสงอันเจิดจ้าของสายอสุนีบาต ในช่วงเวลานั้น สหธรรมิกทั้งห้า ของพระสิทธัตถะ ได้สูญสิ้นศรัทธาในพระองค์แล้ว พวกปัญจวัคคีย์แลเห็นพระองค์กำลังประทับนั่งเสวยภักษาหารณริมฝั่งแม่น้ำ พวกท่านยังเห็นพระสิทธัตถะทรงพูดคุย และแย้มสวนกับเด็กสาว ยินดีกับน้ำนมและก้อนข้าว และยังอุ้มบาตรเสด็จภิกขาจารในหมู่บ้าน พระโกณฑัญญะ กล่าวแก่เพื่อนโยคีว่า พระสิทธัตถะ มิใช่บุคคลที่พวกเราจะเชื่อถือได้อีกต่อไปแล้ว ท่านละทิ้งหนทางเสียแต่กลางคัน บัดนี้ ท่านห่วงพะวงแต่เรื่องการหาภักษาหารมาเลี้ยงร่างกาย เราควรละจากท่าน และแสวงหาสถานที่แห่งใหม่ เพื่อบำเพ็ญเพียรต่อไป ข้าพเจ้ามิเห็นเหตุผลใด ที่จะพำนักอยู่ที่นี่อีก กระทั่งหลังจากที่สหธรรมิกทั้งห้าจากไปแล้วนั่นแหละ พระสิทธัตถะจึงทรงทราบ ด้วยแรงกระตุ้นจากญาณทัศน์อย่างใหม่ พระสิทธัตถะ ทรงอุทิศเวลาทั้งหมดของพระองค์ ให้แก่การบำเพ็ญภาวนา ดังนั้น จึงไม่ได้ทรงมีเวลาที่จะอธิบายให้พระสหายเหล่านั้นเข้าใจ พระองค์มีพระดำริว่า สหายเข้าใจในตัวเราผิด แต่ขณะนี้ เราไม่ควรวิตก ที่จะทำให้พวกเขากลับมาเชื่อมั่นดังเดิม เราต้องอุทิศตน เพื่อแสวงหามรรคที่แท้ เมื่อใดที่เราค้นพบมรรค เราจะบอกแก่พวกเขาให้รู้ตาม จากนั้นก็ทรงหันกลับไปบำเพ็ญภาวนาตามปกติ ในช่วงระหว่างที่พระองค์ทรงประสบความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ ในการปฏิบัตินั่นเอง เด็กเลี้ยงควายชื่อสวัสติ ได้มารู้จักกับพระองค์ พระสิทธัตถะทรงยินดี ที่ได้รับหญ้าสด1 กำที่เด็กชายอายุ11 ขวบถวายแก่พระองค์ แม้ว่าสุชาดา สวัสติ และเพื่อนๆของเขายังเด็กอยู่ก็ตาม พระสิทธัตถะยังทรงแบ่งปันสิ่งที่พระองค์ค้นพบใหม่แก่พวกเขา พระองค์ดีพระทัยที่ทรงพบว่าเด็กๆเหล่านั้น สามารถเข้าใจสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบอย่างง่ายดาย แม้ว่าพวกเขาไม่ได้เรียนหนังสือก็ตาม พระองค์ทรงยินดีอย่างใหญ่หลวงที่รู้ว่า ทวารแห่งการตรัสรู้ จะเปิดกว้างออกในไม่ช้า ทรงรู้ดีว่า พระองค์ทรงถือกุญแจมหัศจรรย์ไว้ นั่นคือความจริงแห่งอิทัปปัจจยตา และอนัตตาของสรรพสิ่ง